การแข่งขันเกมที่สี่ครับกับการแข่งขัน
เข้าสู่เกมที่สี่ครับผมนะ เกมที่สี่แล้วครับผมนะเกมแรกโอ้โหจับมาปุนก๊อต
Pro League ซีซั่นที่สี่ Presented by ดีแท็ครับครับผมมาตรงนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์อีกสามท่านด้วยนะครับผมทางด้านของพี
จัดไปทุกคนครับผมนะกลับมาที่เกาะสวรรค์นะครับแล้วเกมหน้าชำระ
เอสนั่นเองนะครับ ก็เอสโพล่าครับรวมถึงการดิเนียเมนด้วยครับ
ถูกต้องครับเห็นหน้าน้องคุณทีไรก็รู้สึก
บาปและปิดท้ายด้วยทะเลทรายก็จะครบหกเกมแล้วจะได้รู้ครับ
เห็นหน้าน้องคุณทีไรก็เอ็นดูทุกที
ตั้งแต่เกมห้าเป็นต้นไปทุกคนต้องจดคะแนนเองแล้วนะครับผมนะเพราะว่าเขาจะไม่บอกคะแนนครับตั้งแต่เกมห้าเป็นต้นไป
วันนี้น้องคุณขึ้นมาตอนเครื่องบินขึ้น ดูเส้นทางการบินตรงนี้ตัวโรบินฮูดไปยึดบริเวณทางด้านของริมน้ำบิลเลจครับ แล้วก็ตัวของ
เขาจะให้ลุ้นนะครับห้าหกเขาจะให้ลุ้นแต่เกมนี้พี่ตันคิดว่าน่าจะมีคะแนนอยู่
เบคอนไทม์คราวนี้ไปหยุดอยู่เกือบจะออฟโซวาทอรี่นะครับบริเวณของคอยดูดาวตรงกลางตรงนี้นะซีจี
นะครับ อ่ะครับผมนะ เหมือนเดิมครับซี จีจี ของเราลงที่พีคครับ
จี จี กับ E Arena
ครับ
ปะทะกันชัวร์วันนี้ซี
ต้องดูครับผมนะว่าจะเป็นยังไงครับ
จี จี จีแกมาชัดเจนมากว่าแกจะมายิงนะ
ครับผม
เออส่วน E Arena ก็ต้องยกระดับผลงานเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งครับเดี๋ยวน่าจะมีตารางคะแนนขึ้นให้ดูกันทางด้านขวาจะได้อัปเดตอันดับตารางคะแนนไปพร้อมๆกันวันนี้ไม่ใช่ regular season นะท่านผู้ชมมัน
จับซี จี จีหน่อยครับแน่โอ้โหมันรู้ โอ้โห น่ารักที่สุด แหมคนจับ ภาพซีซั่นนี้
ครับ
จะไม่มีวันพรุ่งนี้
รู้ไงว่าใครจะแชมป์อ่ะเขาก็ต้องจับไว้ก่อนนะคุณผู้ชม
มันจะจบแค่หกนาทีเท่านั้น
มีแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้น
เคลียร์แค่นี้แล้วจบเลย
นะครับ
ใช่
ใครคว้าแชมป์ชูถ้วยเลย
โอ้โหแล้วโมโม่ครับสไนสองกระบอก
เออนะเราจะได้รู้
ครับ
เย็ดเค
ครับว่าทีมไหนจะได้ชูถ้วยนั่นเองนะครับ
เอาวะแล้ว
บอกเลยว่าคือทุกทีมเนี่ย
เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ
ลงกันไวมากเหมือนไม่มีร่มชูชีพติดตัวกัน
เราเราอยู่ใกล้ๆของอี เอ
ครับ
เลยทีเดียว
ครับผม
ผมมีน้องนกด้วยนะ
อ่า
น้องนกเขาพาลงไว
โอ้โหเราดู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  ซี จี จี
ก็เหมือนความรักนะครับผมสำหรับ
แกจะยืนแกจะเอาอย่างเดียวเลยเว้ย
ทำไมทำไมความ
มีร่มชูชีพก็
โอ้โห
รักมันทำไม
อุ่นใจเหมือนความห่วงใยให้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอเคอันนี้มีอะไรนะ
เย็ดครับ
ฮะ
ครับ
มีอะไรนะ
มีอะไรอีกนะ
เมื่อกี้ที่คุณพูดมีอะไรที่มันห่วงใยนะ
มีร่มชูชีพ
ล่มชูชีพ
อ๋อมีร่มชูชีพ
ก็อุ่นใจเหมือนความห่วงใยที่ให้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อุ่นใจ โอเค
ความหมายมันดูแปลกๆมาก
ล่มชูชีพอยู่ในเรือนะเนี่ย
เอาอย่างน้อยลงมาก็ landing แล้วปลอดภัยไง
เอสู้ๆครับสู้ๆทุกทีมครับ
ๆอ่าถูกต้องเหมือนความรักความห่วงใยที่ผมมีให้กับคุณนะครับทางด้านของพันชูแกตั้งธง
ปักธงเย็ดเค
อุ้ย
ไปก่อนนิดหนึ่งฮะตรงนี้แล้วเดินขยับลงไปบริเวณคนละตัวตรงนี้
โอ้โห ปักธงเลยครับ อี เอ ช็อตนี้ครับ
เอเลือกที่จะออกจากบริเวณตรงนั้นก่อนครับ
เอาซะแล้วเอาซะแล้วประกาศสงครามซะแล้วอีเอผม
ตัว พีจี ลงที่ไกลอยู่ด้วยเหมือนกับเกมแรกเลยสำหรับ เจ แอล ครับแชมป์ Booyah ไปเมื่อเกมที่แล้ว
โอ้โหปักธงเฉยเลยว่ะ
เกมนี้จะได้มีโอกาสได้เล่นคว้า Booyah อีกสักรอบหรือเปล่าครับ
ครับนี่ครับแชมป์เก่าครับเจ แอล ครับผมนะมาแรงแซงทางโค้งจริงๆครับ
ทัวร์นาเมนต์นี้
มาอิเล็กทริกครับ
อย่างน้อยครับผมนะต้องมีผมอยากให้อีโวที่สองอยู่นะ
ยังไม่มีทีมไหนปะทะตั้งแต่ต้นนะตอนแรกที่เห็นอี เอ ไปอยู่กับซี
ถ้าที่หนึ่งไม่ทันอ่ะนี่เท่ยังมีโอกาสนะไม่ใช่ไม่ทันแบบอย่างนั้นนะแล้วผมนะอยากให้อีโวไปความหมายของผมอ่ะ
จี จี จีเนี่ยก็เป็นอี เอ ที่ยอมออกจากพื้นที่ตรงนั้นมาก่อน ส่วนพีซีก็ตามด้วยนะครับพอฟาร์มที่บริเวณคีย์การ์ดก็
คืออยากให้อีโว eSport เป็นตัวแทนในการแข่ง
เคลื่อนที่ไวที่บริเวณแท่นจับฮะ
World Series ครับ
นี่ขยับ
แล้วลอยมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เสมอ
เพราะอีโวเนี่ยจะค่อนข้างทำผลงานดีในรอบของต่างประเทศ
มันจะเป็นอย่างนี้สม่ำเสมอแล้วลงมาเจอซาซ่าตรงนี้แล้วตัวเบคอนไทม์
นะครับเค โอ จีเหมือนกันนะครับผมนะผลงานค่อนข้างที่จะดี
ใช่แล้วซาซ่านี่เกมที่แล้วเขาก็เจออีกหนึ่งทีมที่โดดลงใส่หัวเขาแบบนี้เลยฮะ
นะครับเอเอก็ได้นะครับ ซี จีจีก็ดีนะครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น
แต่ว่าเสียนะอันนั้น
ใช่เสียครับแต่
ทุกทีม
เสียนะโดนทางด้าน
รอบนี้
นะครับ
อีโวกระโดดลงมา
รอบที่โอกาสนะพี่ไบร์ทนะ
ครับแล้วตรง
ครับ
แก้มือกันใหม่ครับเปิดมาครับ
นี้เปิดไปก่อนแล้วผมนะสำหรับซาซ่าท็อปซีเครตเอาแล้วครับผมนะแต่เขากลางโคโน่ได้ครับ
ตรงนี้ วิ่งมาก่อนจะเจอมาเรียครับสองต่อหนึ่ง ต้องหนีออกมาก่อนครับ
แต่น่าซาซ่ากลายเป็นว่าโดนบีบพื้นที่ก่อน
โอ้โห ยูทูบตอนนี้หกหมื่นเจ็ดพันครับผมนะโอ้โหจะกลับมาแสนนี่ยากอยู่นะ
เบคอนกระโดดมาแล้วเขากระโดดไปต่างที่ต่างมุมแล้วคุมไว้เควินปาระเบิดก่อนที่จะวิ่งเข้าไปเล่นครับ
นะครับผม ครับ แล้วโดนยิงจากด้านบนครับผมนะสำหรับสต็อปครับแล้วแกกดยับยับเป็นวี
เข้าแต่ไอวอลครับมีสต็อปโคเวอร์อยู่ที่ด้านบนครับมุมดีเหลือเกินครับตรงนี้ทำให้เบคอนเข้าไปชาร์จไม่ได้ครับรวมรวมถึงตอนนี้เพื่อนร่วมทีมอีกสองคนอยู่ไกลซะด้วยมีโรบินฮูดกำลังจะเข้ามาชาร์จครับ
เอส เอส ครับผม โอ้โหเอาครับเกมนี้ครับเหมือนจะค่อนข้างที่จะเดือดครับผม แล้วตรงนี้โดนยิงครับผมแล้วรีเทิร์นแกตั้งรับได้ดีกว่าครับผมแล้วดาเลนโดนยิงจากโรบินฮูดครับ
แล้ววิ่งเข้ามาตรงนี้รีเทิร์นครับน็อกดาวน์ไปได้ครับแล้วคาเคนครับน็อกดาวน์ดาเรนมาได้เหมือนกันแล้วจะซ้ำแล้วด้วยแล้วปิดไปตรงนี้ครับแล้วรีเทิร์นตามซ้ำไปสิไปได้อีกหนึ่งคนซาซ่าครับเสียไปสองครับ
เหมือนจะโดนสองทางสำหรับซาซ่าท็อปซีเครตครับผมนะเสียไปสองคนฟรีๆเลยครับตรงนี้
เก็บเคลียร์เข้าไปตรงนี้ก่อนครับทางด้านของเบคอนไทม์เข้ามาตรงนี้แล้วเล่นได้ค่อนข้างนิ่งเลยครับ
ครับผมลูฟี่ ตำแหน่งอะไรครับตำแหน่งราชาโจรสลัดครับผม
ลงมาหลายๆพื้นที่กระจัดกระจายกันไม่ได้ลงบริเวณหลังคาเพียงหลังคาเดียวแล้วใน
ครับ ครับผม
โดมโรงเก็บเครื่องบินตรงนั้นมันมีแค่สต็อปคนเดียวเลยครับจะอะไรไปสต็อปเบคอนไทม์ครับแบบนี้
แล้วเป็นนี่ฮะทางด้านของโรบินฮูดครับได้มา
นั่นสิครับรวมถึงตอนนี้เนี่ยฟ็อกเอ็นออกจาก
ครับ คนดู
ต้องการความแน่นอนครับกับการที่จะยึดโกดังตรงนี้ครับ
ครับผม
ตามหาอยู่เหมือนจะได้ยินเสียงด้วยนะว่ามีเสียงปืนดังมาอีกทีหนึ่งต้องเช็คให้หมดครับ
การแข่งขันครับตรงนี้เหลือสต็อปไปน็อกดาวน์เลยฮะทางด้าน
แล้วนิกกี้น็อกสต็อป
เอา
ซาซ่าเหลือคนเดียว
นิกกี้ไปยิงใส่สต็อปไปครับ
เหมือนมีคนจะมา
ซาโอ้แล้วเป็น steal kill จากคราเคนครับเย็ดเค
อุ้ยตะคาเคสตีลใส่ตัวของสต็อปครับแบบนี้
โอ้โหบอกเลยว่าขอบคุณที่ยิงให้นะ
เอาเอาเอา
โอ้โห
เป็นตรงนั้นเสียบาเรียไปฟรีๆเลยครับ
ยังจะออกมายิงเอาเรียบร้อยเอางงทีนี้ไปไหนแล้ววะ
ต้องเสียเพื่อออกเลยครับสำหรับทางด้านฟิลตรงนี้ครับ
นิกกี้บอกโอ้โหหัวร้อนนิกกี้หัวร้อนแล้วตอนเนี้ย นิกกี้บอกเจอกูนิกกี้บอกนะครับดีสลิงไปหาเลยฮะ
แล้วกระโดดขึ้นแท่นจัมป์ไปเลยหรือเปล่าครับทางด้านเบคอนไทม์เน้นเคลื่อนที่ไวฮะ
อ๋อคนละลูฟี่คนละลูฟี่แบกกว่าจะมาแก้นะ
ก็น่าจะกลับไปทางเดิมหรือเปล่านะกับเส้นทางตรงนี้แล้วทิ้งหนึ่งคนไว้สเลฟครับวงมา
โทษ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  แล้ววงไปบิมาซากิครับบิมาซากิมีทางด้านของเอเอ
ของซ้ายบนแล้วเป็น แบ็กแจ็คโออาราวครับเอาเอตรงนี้อยู่กลางวง
รออยู่แล้วครับ
แต่เบคอนไทม์
อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
กระโดดไปที่ตัวของโรบินฮูด
เอาแล้ว
โอ้
โอ้โห
โดดกลับไปกลับมา
นี่มัน นักฆ่าแบบตามเวหาครับทุกทุกที่ที่โดดไปนี่เป็นสมรภูมิหมดไม่รู้ทั้งหน้าของเบคอนไทม์ไปมั่นใจอะไรมาจากไหนทรัพยากรก็ยังไม่ได้แน่นขนาดนั้น
ยึดขี้กะแบบกะมาฆ่านะเนี่ยคุณผู้ชม เออ กะโดดมายิงเพราะว่าแค้นที่แบบโดน steal kill ไปไงคุณผู้ชมครับ
รีเทิร์นยังไม่มีเกาะยังไม่มีหมวกด้วยซ้ำครับ
มาเหลี่ยมมาดีด้วยนะตอนนี้ไม่ได้เห็นการประทะจากทางพี่ไบนะ
แกโดดไปนู่นแล้วแกโดดจากนู่นมานี่เพื่อจะแบบจะมาเข้าหลังครับแต่ไม่ทันแล้วครับโรบินฮูดแกไปแล้วครับ
ครับ ซีจี จี จี ครับก่อนหน้านี้แกอยู่ทางด้านนีอารีนาครับ
โอ้แกกะเอาเลยเว้ย
แยกย้ายกันออกมาก่อนตอนนี้มีแค่
โคตรโหด
ตัวของซาซ่าเท่านั้นที่เสียผู้เล่นไปครับ
ครับยังคงฟอร์มดีครับผมนะสำหรับ CGGG ฮะ
เพิ่งเสียไปก็ง่ายๆตรงนี้เพิ่งจะวงแรกเท่านั้น
ถึงจะไม่แชมป์แต่อย่างน้อยที่สองที่สองและที่สามครับ
ตรงคนยกเองมี เจ แอล ด้วยครับขยับเข้ามาเรียบร้อยแล้วด้วยยู
ครับผมนี่ฮะโมโม่ฮะ
วี ตัดมาตรงนี้ครับสำหรับสองทีมทาง
ฮาร์ดี้ครับผม
ซี ดี จี นะตรงนี้มาหนึ่งทีมแล้วเห็นจุดสปอตแล้ว
ครับ
โอ้โหแล้ว ยู เอ วี deploy มาแบบนี้
โอ้โหเจอครับอย่างนี้รู้ตัวครับว่ามีคนนะ
ซีจีจีจี กับทีมเบอร์สองครับข้างหน้าเขาคือทีมอะไรครับ
อ
ทีมเบีอร์สองตรงนี้เป็น
โวตอีสปอร์ตครับตรงนั้นครับคุณผู้ชมฮะ
เอ็ม เอส แล้วทางด้านหลังมีอีโวครับท่านผู้ชม
จะตัดกันเลยหรือเปล่า
ใน regular season เราโดน
ครับแต่ว่าบ้านสามหลังตรงนี้นี่ ซีจี
อีโวตเนี่ย
มายิงไม่
ล่อไปสามทีผมจำได้เลย
ยากเท่าไหร่ครับใจเย็นๆอย่างเดียว
ครับ
นะครับผมนะในเกาะสวรรค์หนึ่งเกมอีกสองเกมเจอที่บราซิเลียครับอีโวตเก็บเราเกลี้ยงทุกเกม
ครับ ต่อครับอีโวยังไม่ขยับด้วย ไปเรื่อยๆครับผมว่าต้องดูวงด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าเลือกที่จะบีบเข้าชิดกันหมดเลยแบบนี้เนี่ย
นะครับโอกาสดีแล้วหรือเปล่าครับตอนนี้ฟอร์มกำลังมาครับผมที่จะแก้แค้นนะคุณผู้ชมครับขอบคุณร้อยห้าสิบดวง
ทางเอ แอลหรือว่าทางอีโวเองอาจจะกลายเป็นที่เริ่มจะเล่นยากขึ้นมาได้จริงๆนะเชฟ
ขอบคุณครับ
ครับ
พี จี โน หนึ่งอ้ายขอบคุณครับ
อีโวครับ อุ๊ยเรียกว่าระวังตัวกันทั้งสามทีมครับไม่มีตารางคะแนนขึ้นเหรอฮะรอบนี้
ขอบคุณมากครับ ครับผม
ยังไม่เห็นนะหรือว่าน่าจะสรุปไปทางลูกเมฆไปเลย
อยากเห็นอะ โอเคโอเคได้ได้ได้จะได้แบบดูรูปพี่เมฆด้วย
ต้องดูครับต้องดูครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
อ่านะครับผมเราก็ลุ้นกันไปตรงนี้
แต่เหมือนเด่นบูจะห่วงบ้านนะคุณ
อืม
มาดูกันต่อครับ
ผู้ชม เฮ้ยทางที่วงมันไปบิมาซากิครับเราอ่านวงแล้วหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ
ว่าจะเล่นดู ฆ่ากันไปใครฆ่ากันมา
แต่ ซีจีจีไม่ยอมมูฟลง
ครับผม
เงินรางวัลรวมกว่าห้าล้าน
ล่างอันนี้น่าคิดครับ
ใช่อันดับหนึ่งได้สองล้านนะครับสำหรับตรงนี้ครับ
ครับ ใช่
เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
ยังไม่ได้เริ่มขยับเริ่มเดินเท่าไหร่ฮะทั้งสามทีม
ปกติถ้าวงบีบบีบไปบีบมาเนี่ยเราต้องมูฟแล้วนะฮะไม่รู้ว่าอ่านวงหรือว่ามั่นใจวงตรงนั้นหรือเปล่า
รวมถึงเพลสิทธิ์ด้วยนะสองทีมครับผม ที่ดีที่สุดของ บ้านเรา
ใช่ครับ
ไปแข่ง
นะครับสำหรับ ซีจี จีแล้วตรงนี้อาครับผมนะป๊อปให้เขาทำมาแก้แค้นจนได้ครับ
ในระดับนะครับตรงนี้รีเทิร์นมาครับเจอโบครับ ซ้ำเลยทันทีครับผมดักมันเนียนมากครับกับมูลค่าตรงนี้
โอ้โห มาแก้แค้นแล้วครับป๊อปบอก
แล้วหรือมา
steal kill ของกูเหรอเพื่อน
ตรงนี้เสียไปหนึ่งด้วยแล้วตอนนี้สองคิวอยู่ที่รีเทิร์นครับสำหรับเบคอนไทม์ครับเควินลงมาตรงหน้าของทีมโรบินฮูดครับ
โอ้โห มาแก้แกแกหนีมาแล้วโดดไปครับเควินครับผมแกตามมาตั้งแต่ฝั่งนู้นลงเก็บเครื่องบินนะฮะ
ฟิล์มบูเจอแล้วด้วยครับกับมุมมองตรงนี้ปาระเบิดเช็คเพื่อความชัวร์ก่อน
โอ้โหแกไม่ยอมครับผม
ไล่มาแล้วต้องถอยครับโรบินฮูดเสียไปหนึ่งแล้วไม่อยากจะเล่นเพราะว่าพื้นที่ไม่ค่อยอำนวยแล้วเบคอนไล่ต้อนเลยครับเควินนำหน้ามายิงฟิล์มบูฟิล์มบูน็อกดาวน์ครับกลางไอวอลมาก็ไม่รอดนะจังหวะนี้แล้วพยายามจะเข้าชาร์จถึงสามคนครับเคลียร์ภูเขาลูกนี้ให้เคลียร์ก่อน
ครับ ผมบอกแล้วเราฟิล์มบูโดนโอ้โห การแก้แค้น แค้นฝั่งหุ่นจริงๆทีมเนี้ย
เอโรวิ่งออกไปด้านขวาด้วยตอนนี้ไม่อยากจะเล่นต่อแล้วแล้วตอนนี้ฟิล์มบูหนึ่งยกให้เควินก่อนเลย
แล้วเก็บงานตรงนี้ เย็ดแค่มีแอคก่อนยิงด้วยครับเควิน โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะ
เควินเก็บทางด้านฟิล์มบูลงไปได้ครับในจังหวะตรงนี้ฮะเบคอนไทม์ยังคงเข้าทำและประสบความสำเร็จสองครั้งติดติดกันแล้วครับ
แก้แค้น
แล้วดูฮะมีหน้าของคาเคนหลบอยู่ใต้บริเวณเนินเขาตรงนั้นครับ
นะครับผมบอกเลยแก้แค้นครับ ครับ
ไม่อยากจะเล่นต่อแล้วด้วยครับตรงนี้
ครับผม
ขอดูเจ็ดหมื่นหกครับตอนนี้
สำหรับเบคอน ถ้าฝืนไปมากกว่านี้อาจจะเสียเวลาได้ครับแล้ว
ขอบคุณยี่สิบดวงขอบคุณครับผมถ้าที่หนึ่งห้าร้อยดาวจัดไปฮะแล้วโอ้โหโดนเพโซนสำหรับเด็ก
เด็กหลงครับไปน็อกดาวน์
เสียน้ำไปครับตัวของนิกกี้มาแบบนี้ขยับไปเป็นเด็กหลงที่ตอนนี้น่าจะมีคนเข้าไปชุบยังทันอยู่ครับตรงนั้น
หลงครับ เลสโซนครับผมนะลงหัวเด็กหลงเรียบร้อยครับ
ไม่ได้เสียไกลเพื่อนมากมายเท่าไหร่นะสำหรับอันดับตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผ่านพ้นมาเนี่ยตอนนี้อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นทางด้านของ
ครับผม ครับ
CGGG นะ
Yeah
ที่คว้าอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองเป็นทางด้าน Attack All Around อันดับสามเค
ครับผม
โอ จี อันดับสี่ Evo นะครับ Evo แม้ว่าจะยังไม่ได้ Booyah เลยแต่ว่ายังพาตัวเองมาติดที่สี่ได้อยู่นะครับ
ครับ ฮะ
และไล่ลงไปตรงนี้อันดับเจ็ดเป็นเบคอนไทม์
ผมน่าผมน่าคิดตรงนี้แหละ CGGG ไม่มูฟทั้งที่วงไปฝั่งบิมาสกิ
ที่น่าสนใจคือ เจ แอล Esports กับทางด้านของ Pencil เนี่ยขยับมาอยู่อันดับห้ากับหกนะครับท่านผู้ชม
ไม่แน่ใจว่าอ่านวงแล้วหรือยัง
ตัวคะแนนเนี่ยเราค่อยๆอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับ
นะครับไม่มั่นใจว่าวงจบกับตัวเองหรือเปล่าหรืออาจจะแบบยังไม่อยากมูฟเยอะ
แต่ว่าตอนนี้ทีมที่อันดับดีที่สุดคือ CGGG ที่ตรงนี้เป็นจ่าฝูงของการแข่งขันอยู่ครับ
นะผมนะสำหรับซี จีเดี๋ยวต้องรอดูวงต่อไปครับเพราะว่าวงถ้าเราดูใน minimap เนี่ย
ใช่ครับผมแล้วเดินทางมาจนถึงเกมที่สี่แล้วตอนนี้เพราะงั้นเนี่ย
กลางวงมันคือบิมาสกิเว้ย
พอมีลุ้นอยู่สำหรับหลายๆทีม
ยังมีลุ้น
คุณผู้ชม
ที่จะพลิกกลับมา
จริงๆยังมีลุ้นอยู่หลายๆทีมเลยครับแต่ว่าตอนนี้ทีมที่น่าเป็นห่วงคือ
ต้องรอดูครับว่าไปอ่านวงหรือว่าอะไรมาแล้วหรือยังสำหรับ
E Arena เนี่ยแข่งขันกันมาเนี่ย
ซีจี จีนะ ต้องรอดูครับ
เพิ่งได้ไปแต้มเดียวครับ
โอ้โหแล้วสี่เกมแล้วด้วยครับถือว่า
ไม่รู้ว่าเอาอะไรมามั่นใจตรงนี้ครับเพราะตรงนี้เห็นไหมคุณผู้ชมครับตรงนี้มันคือขอบวงเลยเว้ย
เริ่มจะกดดันมาเหมือนกัน วงแรกครับกำลังบีบเข้ามาแล้วเดี๋ยวต้องดูวงที่สองครับจะ
นะครับแล้วถัดไปคือบ้าน นะครับที่ซี
ขยับไปหาทาง
จีอยู่นะครับก็คือบ้านโรง พยาบาลนะครับ
Attack All Round ได้แค่ไหนครับหรือว่าจะฉีกขึ้นไปทางใดไม่ก็ทางหนึ่ง
แต่ถ้ามองในมุมมองนี่คือมันขอบวงนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวยังไงจบเกมนี้เกมที่สี่มันมี
ต้องดูว่าไปเอาความมั่นใจมาจากไหนหรือว่า
อัปเดตอันดับตารางคะแนนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเหมือนจะมี
อาจจะเอาชัวร์หรือเปล่าไม่อยากวิ่งมั่วหรือเปล่าอ่ะ
ในเรื่องของการดูนะ ตอนนี้มันมีช่องทางการดูทางด้านของ YouTube แล้วก็ทางด้านของเว็บไซต์
ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจของ CGGG ไปนะครับ
Garena World ด้วยนะครับยังไงนะอยากให้อิงจากตัวเลขที่พวกเราสองคนบอกแล้วก็ทีมงานบอกนะครับว่าตอนนี้ยอดคนดูที่จะได้รับของเนี่ยมันถึงเท่าไหร่แล้วนะฮะ
อันนี้เกมที่สี่แล้วครับเกมที่สี่แล้วนะครับเกมต่อไป ก็เป็นทางด้านของ ชำระบาปนะครับแล้วก็ทะเลทราย
ครับ
เพราะว่าในเรื่องของแท็กในตัวของ Garena World เนี่ยมันจะเป็นยอดรวมของทุกๆเกมนะ
ครับ ครับผม
แต่ว่ายอดอ่ะมันจะนับหมดก็คือคนดูใน Garena World ดูใน
วงจบพีคเดี๋ยวต้องดูฮะว่าจบพีคไหม
YouTube เราก็นับให้นะครับยังไงเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตว่าตอนนี้ยอดคนดูเท่าไหร่แล้วแล้วก็
แต่ถ้าเปิดกลางวงเลยนะกลางวงคือบิมาสกิครับ
มันแตะไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ
ใช่นะครับผม
แต่อยากให้ดูคือเปิดสองจอเลยก็ได้เปิด
เดี๋ยวต้องดูว่าอ่านวงแล้วหรือยังนะครับ
อืม
Garena World จอนึงเปิด
คุณผู้ชม
YouTube จอนึงก็ได้อันนี้
<laughs> โอ้โห
ผมใบ้ให้เลยนะเปิดไปเลย
อ่ะ
ครับ
เปิดไปเลย
รับกิจกรรมรับของเหมากันไปให้สุดๆไปเลย
ครับผม เรียกว่าเลือกช่องทางที่คุณชื่นชอบเลยครับช่องทางที่คุณสะดวกคุณจะดูทาง
อ่า
Garena World ก็ได้คุณจะดูทาง YouTube ก็ได้แต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันมันมันจะไม่มันมันจะรวมกันแหละนะครับแต่ว่า
เอ เออาร์ เดี๋ยวต้องรอดูครับเออยู่บิมาสกินะตอนนี้
อืม
บางทีมันไปดูตัวเลขรวมของเทศกาล Garena World มันอาจจะไม่ได้นะครับเพราะนั้นมันเป็นรวมกับทุกๆเกมนะต้องชี้แจงตรงนี้ไว้ก่อนด้วยนะครับ
แล้วนี่ครับผมนะเนินเทพครับผมนะสำหรับ EVOS eSport ครับ อ่าเข้าสู่กำลังจะเข้าสู่นาทีที่สิบครับแล้ววงกำลังจะชิดแล้วครับผม
แล้วกลับเข้ามาสู่วงตรงนี้ฮะครับ
จะได้รู้ครับ
ทางด้านของเดลต้าเอ็กซ์ทางด้านโรบินเกเรโรเข้าไปเล่นทางด้านนอกวงเลยครับเพราะว่าแกเหลือแค่คนเดียวด้วย
วงจบนู่นครับผมโอ้โหสวยแล้ว
วงไปบีบเป็นทางด้าน เอ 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 ที่อยู่ตรงกลางครับ ก่อนจะเริ่มเกมนี้นั้น
อ่า
เอ เอ อยู่อันดับสองนะ คะแนนคือ
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับว่าเราจะเข้าวงยังไงครับผมนะเข้าฝั่งโรงเรียนเข้าได้ฝั่งบ้านเขียวอยู่ได้ครับ
คะแนนนะครับห่างจากตัวของ ซีจี จี จีแค่แปดคะแนนเท่านั้น พลิกได้นะ พลิกได้ครับ แล้วแน่นอนว่าทีมที่จะได้แชมป์เนี่ยมันอยู่
สำหรับซี จีดีจีครับผมนะวงจบกับทางด้านของ
อันดับหนึ่งเท่านั้นครับ
ใช่ครับผมดูจากมุมสูงตรงนี้รวมถึงวงด้วยและทางเบคอนเนี่ยจะมาทางด้านหลังของ
เอเอเออีกแล้วครับท่าน
พี ซี ด้วย
ครับ
ครับ
แท็กราวอยู่ในจุดประจำที่เขาเล่นได้ดีอยู่ด้วยในมุมนี้ครับส่วนของเค
เราถ้าเรา move มาเราจะเจอกับ อีเอ พอดีผมว่านะ นะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเราจะ
โอจีเอง
move เข้าขอบวงหรือยังไงอะไรยังไง
บ้านสามหลังสองหลังตรงนี้ ยังยึดยาวครับนอกจากว่าเอียรีนาจะตัดสินใจเข้ามาทิมเลยหรือเปล่าครับ
นะครับ ครับผมเดี๋ยวต้องรอดูฮะการ move ของซี
กลายเป็นว่าเกมนี้ทุกๆทีมเลยครับ พอรู้ว่ามันผ่านครึ่งหนึ่งมาแล้วเนี่ยใส่กัน
จี ดี จี ครับ คนดูเท่าไหร่นะครับพี่ตาลคนดู
สุดๆ
อุ้ยแล้วเล่นจริงครับ
ตอนนี้แปดหมื่นถ้วนครับ
อีคิวมากล้าเล่นอย่าง
แต่อีเอ
เอาครับผมนะ
นี้
อี เอ move ใส่ทางด้านของ
ยังไงกลางบาเรียก่อนเอาแล้วครับ
ครับผมต้องการ
เค โอ จี ครับผม
score kill ตอนนี้ยังไม่เริ่มจังหวะการปะทะได้แค่ปาระเบิดโซนเข้าไปเท่านั้นนะตัวอี
ตัดเค โอ จีให้ผมหน่อยครับผมนะตรงนี้ครับผมนะ
เอ
เค โอจีแพทแมนแกกดสวนคืนเหมือนกันตรงนี้ครับ
กล้าเล่นแบบนี้เค โอ จีครับผมมาครับตอบรับฮะ
ครับ
แล้วมาแค่สองคนเท่านั้นนะแล้วทิ้งหนึ่งคนมาที่ด้านหลังเค
โอ้โหว่าความมั่นใจมาจากไหนวะเนี่ยบาท
โอจีด้วยไม่รู้ว่าแผนจะได้ผลหรือเปล่าแต่โอซาก้ามือระเบิดครับไปน็อกดาวน์ต้นโอ๊กมาได้
ว่าแต่เหมือนแกยืนล้อมกันแล้วโอซาก้าจะระเบิดน็อกตรง
แล้วปาซ้ำ
ซ้ำมาตรงนี้แล้วเรียบร้อยได้ต้นโอ๊กมาหนึ่งคิวครับดูเหมือนเอไอน่าจะแผนเหมือนแผนจะไปไม่รอดฮะ
นี้สวยๆแล้วนี่ครับได้มาครับผมนะสำหรับต้นโอ๊คครับ เยียนหน้าแกมาสองแล้วคือแบบยืนอยู่ด้านบนครับผมนะเหมือนแบบพยายามยืนดักเว้ยแล้วตรง
ครับผมนั่นน่ะคิวเหมือนจะไปติดขัดอะไรบางอย่างเดี๋ยวต้องพันยาก่อนแต่โอซาก้าแกป่าอะไรนะ
เอา
นี้คราเว่นน็อกครับผมนะคุณผู้ชมครับคราเว่นอยู่ด้านบนครับ
ป่าแม่นเหลือเกินนะแต่ว่าเขาไม่ไปน็อกดาวน์แพทแมนตรงนี้มาได้อะ
มาแล้วตรงนี้ครับพยายามจะสวนมาแล้วโอซาก้ามือ
แกยืนสองสองครับผม
เดี๋ยว
ระเบิด
นะสำหรับ อี เอ ครับผมนะแต่
ได้ไหม
แพทแมน
ทำได้ครับตรงนี้ฮะ
แพทแมนเสียครับคุณซีน่า
เสีย
นู่น
พอแพทแมนเสีย
ไปหนึ่งฮะ
ครับผมนะ
แบบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีกับเค
แล้วทีมที่หกทีมไหนไม่รู้กำลังมาแจมครับผมตอนนี้ครับสำหรับด้านบนครับ
โอ จีเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเขาได้เปรียบอยู่ในการเก็บตัวอี เอ ไปได้คนหนึ่งครับ
แต่ดูว่าคุณไบค์ครับพีหมายเลขหกกำลังไหลลงมาคือ
แล้วซีจี
ซีจี จี ครับเข้าด้านหลังครับคาเวน
ดี จีครับผมตรงนี้ครับยิงคาเว่นที่อยู่ด้านบนครับ
เอียรีนาโดนซ้อนครับแผนไม่เป็นแผนครับตอนนี้แผนแตกอีคิวน็อกดาวน์โดยเค
เอาละครับผม ซีจีดีจีแล้วโดนสวนครับลูฟี่ครับผมนะแล้วตรงนี้คาเว่นน็อกสวยๆจากเดดบูครับผมนะพาราเฟลแล้วเก็บงานเรียบร้อยครับ
โอจีครับ และเอาแล้วครับเอียรีนากำลังจะพลาดอีกครั้งหนึ่งมี ยู เอวีบินตัดมาทุกคนเห็น position แล้วครับ
ครับเด็ดบูไปเก็บตัวของเขาเว้นมาได้ฮะก็ไปแบ่งกันไปส่วนโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดตรงนี้ไปแก้แค้นทางด้านอีคิวมาแล้วเป็นซี
เอาครับผมนะแล้วโอซาก้าแกได้อีคิวที่ไปชาร์จครับผมนะกลายเป็นว่าทางด้านของอีเอเสียไปสองแบบฟรีๆครับ
จี จี จีที่กำลังจะตามลงมาลื้อใส่เลยฮะ
ไม่ใช่เสียสองด้วยเสียสามแล้วด้วยครับ
ซึ่งซี จี จี เพิ่มเติมมาหลายคนเหมือนกันนะโมโม่ลูฟี่นะครับ
ครับ
เอาครับผมซี
ในรอบชิงในปีนี้ฮะ
จี จี มูฟมาตรงนี้ได้ครับผมนะอาจจะเป็นขอบวงแต่ถือว่าอยู่ได้ครับ
ต่างกันมาด้วยแหละตรงนี้เพิ่มเข้ามาก็มีการเพิ่มสีสันรวมถึงแผนการต่างๆก็จะหลากหลายด้วย
เพิ่มผู้เล่นมาก
ครับผม
อ่า
ฝีมือมาเลยครับตรงนี้ก็น่าจะเพิ่มในเรื่องของความมั่นใจ
อุ้ยแล้วนี่ครับ โว
เอาละครับแล้ว
แล้วดูครับนี่มันลานทุกสังหารชัดๆฮะตัวของอีโวต
อีโวฉีกมาซ้ายอย่างนี้ไม่เจอกันสำหรับซี จี ดี จี แต่เราจะเข้าวงไม่ได้
เอเอเอ Delta X พีซี
คุณผู้ชมครับ
เคโอจี อี เอ ซีจี
ถ้าอยู่ตรงนี้จนถึงอีกหนึ่งวงซีจี
จี จีที่รวมกันอยู่ตรงนี้ครับทางด้านอีโวตเคลื่อนที่ในบริเวณที่โล่งเยอะมากๆครับ
ดีจีจะเข้าวงไม่ได้ นะครับอาจจะต้องใช้รถในการมูฟครับผมนะเพราะว่าวิ่งมาตรงๆอย่างเงี้ยโดนแน่แล้วอีโวตแกฉีกขวามาครับผมเอาแล้วครับแล้ว
ใช่ครับพี่ไบค์ครับแต่เดลต้าเอ็กครับขยับเข้ามาใกล้เค โอ จีแล้วเปิดใส่โอซาก้าก่อนเลือกขึ้นหลอดตรงนี้อีโวตามที่ด้านหลังด้วยดูเหมือน ซีจีจะตามเห็นเดอะเก
เดอะเคส
เดอะเก
ตซะก่อน
นะเดอะเคส
ตโดนยิงครับ
สไนเปอร์ตรงนี้ลงก่อนครึ่งหลอดครับต้องรีบเข้าไป
ครับ
โอ้โหเข้าวงยากเลยครับคุณผู้ชมครับผมนะสำหรับซี
ครับลูกวงกำลังจะบีบเข้ามาในขณะเดียวกันแอคแท็กออราวยังไม่ได้ขยับตามไปทางไหนครับ
จี ดี จี ฮะ
รอเข้ามารับซี
สิบสองทีมครับผมนะตรงนี้ครับผม
จี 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 ไม่ได้เคลื่อนที่หลุดจากทางด้านบนเลยนะครับ อีโวตมาประชิดหน้าต่างตรงนี้ก่อนในที่สุดก็สามารถยึดบ้านได้สำเร็จไม่โดนตัดในระหว่างที่เคลื่อนย้าย position เลยครับ
เราจะจบอันดับสิบสองสิบเอ็ดแบบนี้ไม่ได้ครับเราต้องอาจจะต้องรักษามาตรฐานอีกสักนิดนึงฮะ
ใช่ครับผมพี่ไบค์ครับตรงนี้สิบสองนาทีผ่านไปสิบสองทีมยังอยู่กันครบยู
ตรงนี้ต้องใจเย็นๆก่อนครับต้องรอให้ทีมเขาออกก่อนครับเราจะออกสิบสองไม่ได้นะฮะ
วีมาที่เดิมอีกครั้งหนึ่งที่เค
ไม่งั้นโดนแซงแน่นอนสำหรับซี
โอจีอยู่ด้วยครับ
จี ดี จี ครับแล้ว
โรบิน
นอกวงตรงนี้ครับโรบินฮูดเจอกับเจ
ตรงนี้ครับผมนะเพชรอีครับผมนะมาเจอกับด้านของรูบินฮูดแล้วโดดที่แล้วโมโม่เก็บ
แอลตัดมาเพชรอียิงมาใส่ครับน็อกดาวน์มาแล้วเอียน่า
เอาแต่เอียน่าจบ
เรียบร้อยครับอี
ตรงนี้
เอจบอันดับสิบสองครับ
ตัดสิบสองแล้วโอ้โหตัดไปครับผมแต่ เจแอล
เราเก็บ อี เอ
และเข้าไปปุ๊บเจอเอ
อาจจะต้องยอมออกนอกวงเพื่อที่จะ
เอเออีกฮะกลายเป็นว่าทางด้านฝั่งซ้ายที่เป็นเบคอนไทม์เนี่ย
move สำหรับ CGGG นะครับ
ดูเหมือนว่าจะสบายกว่าในการเคลื่อนที่เข้าวงครับ
ตรงนั้นเดลต้าเอ็กเหลือแค่สองคนครับ
ผมว่าตอนนี้เนี่ยเค
ถ้าซ้ายยังไงผมว่าโดน
โอจีกับอี โว อาจจะได้ตัดกันก่อนด้วยครับผมว่า
อาจจะต้องขวายาวนะผมนะ เพราะว่าถ้าขวาตรงผมว่าโดนเค
ทีมที่อยู่ขอบวงแล้วใกล้กันด้วยด้านบนครับเบคอนเองขยับเข้ามามีไมเซตตามมาที่ด้านหลังของเควินด้วย
โอจี นะครับโอ้เดลต้าเอ็กเหลือสี่คนเลยวะเนี่ย อาจจะต้องแบบวิ่งลอดไอ้ไอ้ตรงนี้คุณผู้ชมครับที่มันเป็นเขื่อนอ่ะด้านล่างอ่ะ
อีวอเริ่มยิงกันแล้วฮะตอนนี้ทางด้านเค โอ จีกดดันตัวของอีวอสก่อนครับในมุมทางด้านซ้ายของจอ
ครับ
ไปอาจจะอยู่ได้ครับ
มาเรื่อยๆครับสี่สิบสองวินาทีวงกำลังจะบีบเข้ามาตอนนี้ซี
เราดูเลยครับซี จี จี แก move ครับดูจาก
ดี จียังพอมีเวลาที่จะอ้อมเข้าสู่วงต่อไป
minimap ครับ แกฉีกขวาแบบสุดๆที่พี่ซันพูดเลยฮะ
และจะเป็น ทีมที่รอดชีวิตตรงนี้ไปได้หรือเปล่า
ไม่งั้น move เข้าไม่ได้ครับผม
ครับทางด้านโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดครับ
ต้องขวาแล้วต้องไปให้ไวครับถูกเลย
ทางด้านหน้าก็เป็น Danger Zone โอ้โหแล้ว
ครับต้องไปให้ไวครับผมนะ move ช้าโดนครับ
วงมันมาล้อมรอบครอบ Danger Zone ไว้เลยครับ
เดี๋ยวตาเอ็กครับเหมือนว่ามีเพื่อนหนึ่งคนน็อกดาวน์ครับน่าจะปะทะกับพี
เดี๋ยวต้องดูครับผมคุณผู้ชมครับ ว่าเราจะเป็นยังไงเอาเข้าวงให้ได้ก่อนคุณผู้ชมครับเราค่อยคิดเว้ย
ซีอยู่ด้วยครับหรือว่าเป็นบูโน่ที่ดักยิงอยู่ครับ
เอาเข้าวงต่อไปให้ได้ก่อนครับอาจจะเล่นในขอบวงไปก่อน
ยังชุบเพื่อนมาได้อยู่ครับตรงนี้เดลต้าเอ็ก เดลต้าเอ็กก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ยังต้องเร่งทำคะแนนอยู่นะ
นะครับ แล้วนี่ครับผมนะมีรถขับโอ้โหถ้าไกลขนาดนี้ถ้าไกลมากเกินไปจะโดน
อยู่อันดับที่แปดมีทั้งหมดสิบแปดคะแนนนะครับ
เจ แอลนะฮะ
พีซี ครับตอนนี้ใช้รถครับอย่างนี้เจอรถครับไม่รอบนานกว่านี้แน่นอนครับแล้วไปตรงหน้ามีเคโรโรครับรับหนึ่งสี่
ถ้าไกลจนเกินไปจะโดนเจ แอล E-Sport ครับผมนะถ้าซ้ายไปจะโดนพี ซีแล้วข้างหน้าคือโรบินฮูดครับ
เอาเลยครับผมลงมาครับต้อนรับกันก่อนตรงนี้จะปิดได้หรือเปล่าอ้าวแล้วพลาดครับลูฟี่น็อกดาวน์เอาเลยครับต้องแลกมาตรงนี้แล้ววงกัดแรงซะด้วย
แล้วนี่ครับผมนะปะทะกับทางด้านของโรบินฮูดแล้วซีจีโดนยิงครับเหมือนจะไกลไปนิดนึงคุณนะสำหรับลูฟี่โดนยิงน็อกไปก่อนครับผมนะโรบินฮูดแกมีคนเดียวฮะ
ตรงนี้บีบมาครับอีโวก็ไม่ยอมเหมือนกันครับจะตัดไปพร้อมๆกัน
แกมีคนเดียวแต่แกยิงเราน็อกครับผมนะแล้วลูฟี่แตก play zone ไปฮะ
ที่ตรงนี้น็อกดาวน์หนึ่ง คนไล่เข้ามาน็อกไปเพิ่มไหมยังไม่มีฮาร์ดี้วิ่งมาตรงหน้า
โอ้โหแสบจริงๆครับผมนะโรบินฮูดเหลือคนสุดท้ายครับผมนะแกกลางโคโน่มาเลยครับ
พื้นที่ได้เปรียบตรงนี้เคโรจะได้สักคนแถมไปอีกหรือเปล่า
ควักระเบิดมาฮาร์ดี้จะโดนระเบิดหรือเปล่าแล้วโอ้โ
ฮาร์ดี้รอพันยาวงมันกัดแรงเหลือเกินปาระเบิดเข้าไปน็อกดาวน์
ได้ฮะได้ครับ
ห
ฮาร์ดี้น็อกดาวน์เอาแล้วครับน็อกไปถึงสองพลาดหนักครับผม ซี ดี จี เหลือโวโมวิ่งเข้าไปในวงไม่ได้สนใจตรงนี้พีชีพยังจะยิงยังจะตัดเคโรขาไงเคโรหามุมอยู่
ยิงได้ด้วยเหรอ โอ้ยแล้วบีบฮะ
วีวาโมโม
โอ้โห
บีบให้
น็อก
แกเก็บเราไปถึงสามครับ
ซี จี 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 อยู่นอกวงโมโม่น็อกดาวน์ลงไปเคโรโลคนเดียวหยุดจ่าฝูงอย่าง
ครับ เฮ้ย
ซี จี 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 ไว้นะท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะที่
แล้วเหลือแค่เดบูเดบูพันยามาเคโรโลรอจังหวะออกไปฉากยิวนี้เควินไปเก็บจำก่อนเลยฮะกระปอมน็อกดาวน์ทางด้าน
เดดบูสู้
ยังไง
สากเวกไปแล้วครับ
ไปแล้วโอ้พี่ไปไปแล้วตรงนี้ตัวตัว
ๆเดดบูเขาตายวงเขาตายวง
สวน
แลกมา
โอ้
เฮ้ย
ตัวตัวเฮ้ย
โห
เฮ้ย
หนึ่งสี่
เฮ้ยเคโรโลตรงนี้เก็บได้หมดทั้ง้ตีอะ
โอ โอ้โห
คนเดียวอยู่ ซี จี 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 ได้หมดนิกกี้ตามไปเก็บโอซีเพิ่มเติมมาเควินตามไปเก็บสวนแล้วกันว่าซาซ่าท็อปที่เก็บจบอันดับเก้าฮะ
งานเข้าครับพี่น้องตรงนี้ช็อตสวยเลยครับหนึ่งสี่แล้วเป็นนอกวง
โอ้โห หนึ่งสี่แล้วคือมันโดนวงกัดกินด้วยตัวเขาก็มียาแล้วโรบินฮูดเคโรโลคนเดียวเลยอะ
โอ้โห ใครก็ได้เลยฮะตรงนี้ครับผมโอ้โหยังได้ไปหนึ่ง
โอ้ยเค
เกินเบอร์เกินเบอร์มากๆฮะ
แถมไป ใช่ครับผมและเบคอนกำลังตัดกับไบเซตที่ขอบวงด้านบนด้วยตอนนี้ยิงมามีการน็อกดาวน์เกิดขึ้นดีแล้วน็อกดาวน์เจ้าวิทย์ไปและตอนนี้เก็บเจ้าวิทย์ซ้ำออกไปเรียบร้อยครับผมและ
ทางด้านรีเทิร์นนะไปเก็บจาวิท
ไอ้ดาเดียกำลังเข้าไปชาร์จแล้ว เคโอจี
แล้วเคลจี
เคเคหนึ่ง
พลาดท่าครับผม
โอ้ย
สี่อ่ะ
เสกมาตรงนี้โดนเก็บไปแล้วจบที่แปดตามด้วยเบคอนจบที่เจ็ดโดยไมเซต
โอ้ผมไม่อยากจะเชื่อเลยฮะ
นี่มันเกมแห่งอะไรครับเนี่ยทีมใหญ่ๆพลิกหมดเลยครับเป็นโอกาสที่สำคัญตอนนี้ของอี
ไอ้เชี่ย โอ้โหโรบินฮูดคนเดียวครับ
โว แบบสุดๆนะ
ใช่ครับ
อี โว เอ เอ เจ แอล ครับสามทีมนี้เลยฮะ
เอาครับผมนะเรามีโอกาสโดนแซง
ทาง
ประมา
แต่ไม่เป็นไร
ด้านเอ
ได้ครับ
ครับผมนะไม่เป็นไรครับเรายังถือว่าทำคะแนนไว้ค่อนข้างเยอะอยู่ครับ
สโดนลุมอยู่มี พีซี อยู่แล้วทางด้านมีเดลต้าเอ็กด้วย
ใช่ครับ
ยอดบุรุษกายนะครับยิงเล่นกับตัวของ
อื
พี ซี อยู่ทางด้านล่างฮะ
ม
จะเรียบมาตรงนี้ได้หรือเปล่ากับพื้นที่โล่งเหลือเกินแล้วโบชิกอนน็อกดาวน์เอาสิทธิ์มาแล้วเก็บมาโดยเดอะครูซครับซ้ำขโมยคิว
ไม่อยากจะเชื่อครับ โอ้โห
เก็บทางด้านเอาซีดไปครับ เดอะครูซได้คะแนน score kill ตรงนี้มาครับได้มาสอง kill เป็นที่เรียบร้อยครับ
จะเล่นต่อด้วยแล้วเด็กหลอกตรงนี้ตัดไปอีกได้เปล่าแล้วฮังกี้ไปยิงเก็บจัมตี้มาได้แล้วไมเซ็ตจบอันดับที่หกทันทีครับ
โอ้เรามาเซตจบอันดับที่หกไปผมตอนนี้ห้าทีมครับ
จบอันดับที่หกเคลียร์ไปครับ
เสียดายถ้าเกิดว่าเราเคลียร์เขาได้เราจะเข้าวงแบบ
เพชร โมชิกอสฮังกี้สามคนตัวเจ
ได้อะเรามีรถด้วยเว้ย
แอล ครับอีโวอยู่ทางด้านหน้ายังอยู่ในวงกันทั้งหมดนะ
ใช่ครับผมพยายามจะตัด
ทีนี้อีกสี่สิบวินาทีเนี่ย
ประเด็นคือเราเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะจบเกมเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมแล้ว
วงมันบีบเนี่ยน่าจะเป็นการตัดสินแล้ว เอ็มเจ็ดสิบเก้าไม่
ย้อยๆมาครับผมนะสำหรับ
ยัง
ถึง
เพชรอีครับ
ยังยัง
อีกเม็ดหนึ่ง
ขออีกเล็ด
โอ้โหเจแอลยังอยู่นะฮะตอนนี้
ลอยย้อยไม่ถึงอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งหมดแล้ว
ยัง
กองเชียร์อีโวตเตรียมเฮได้เลยครับ
เม็ดตีบอกหมดแล้ว
หมดแล้วแบบนี้
ผมนะตอนนี้อีโวตยัง
อ่ะ
โอ้โหแล้วขอบวงด้วยครับคุณมีเวลาอีกประมาณยี่สิบห้าวินาทีครับกับการที่เข้าไปเล่นในวง
เหลือกันครบครับผม
ชาร์จครับ
ที่ห้า
แล้วปา
เพชรอี
มาแล้ว
ระเบิดไปครับผม
ชาร์จครับ
อุ้ยแต่โอ้ลังเลอยู่ลังเลอยู่ครับยังไงดีบีบเข้ามาผม
นะสำหรับเจ แอล ตรงนี้ครับ แล้ว เจแอล น็
เอาแล้วเปิดตรง
ขอมาเพชรอี
อกระเบิดเดอะ
นี้ถึง
ได้เดอะ
ครูซ
แล้วฮะ
ครูซน็อกดาวน์โดยระเบิดครับเปิดมาได้สวยจริงและเดอะเกตลดถอยออกไปแนวหลัง
ครับผมตรงนี้ครับผมเอาครับเพชรอีจะชาร์จเลยครับ แล้วแกวิ่งใส่เลยครับผมนะสำหรับเจ
เอาแล้วเจ แอลพยายามจะเข้าไปชาร์จฮักกี้เป็นแนวหน้าคนเดียวกระโดดหนึ่งสี่กลางบาเรียมายิงใส่มาแล้วเดอะครูซน็อกดาวน์ฮักกี้เสียหลักเหมือนกันครับเจ
แอล eSport ครับ แล้วโดดมาฮังกรีกลางคนโน้นแล้วโดนสวนจากเดอะครูซครับผมนะไม่รู้ว่าโคโน่บักหรือว่าแกออกไปฮะแล้วเหลือสองคนสำหรับเจ
แอล ครับผมจะเล่นไปต่อตรงนี้ไต่เขาลงมาชาร์จสี่ถล่มมาเป็นโจนากระเดอะคุดครับผมเก็บ
แอล ครับผมแล้วแล้วตรงนี้ไม่ไหวแล้วโจนัสเทรดคืนครับ
เจ แอลมาสองคนตรงนี้ครับ
เราเหลือคนสุดท้ายของเจ แอลอย่างนี้อีวอโดดมาแล้วโดนน็อกคืนแต่ไม่ไหวเจ
แล้วโจนาจะอ้อมตรงนี้โดนสวนกลับมาแต่เจลจบอันดับห้าเป็นทางด้านอีโวที่เคลียร์ตรงนี้ไม่ได้แล้วเป็นการเคลียร์แบบครบสี่คนด้วยครับแต่
แอล จบอันดับที่ห้าครับ
มี
โอ้โหหวานหมูทางด้านของ
โอ้โหมีผู้เฝ้ามองอยู่ครับวอชเชอร์ตรงนี้
บูโน่น็อก
เอ
บูโน่
ดาวน์เดอะเก
เอหรือเปล่าครับ
สะบัดใส่
ตเข้าไป
ตรงนี้
หัว
ใช่ครับผมน็อกมาตรงนี้สวยงามมากครับแล้ววงบีบเข้ามาเรื่อยๆมีพีซีอยู่กลางวงทีมเดียวแล้วทีมไหนจะรอดเอเรดี้น็อกดาวน์ใส่จัมเปอร์แล้วซ้ำออกไปตรงนี้หอยสังบีบไปทีบูโน่ยิงสะกด
ดักยิงสบายสบายครับแล้วพี ซีครับผมแล้วอยู่ในวงเป็นทีมเดียวที่อยู่ในวงครับ แล้วตรงนี้โดนครับผมหอยสังครับผมแล้วเทรดทางด้านของ จัมเพอร์ครับผมจากเดลต้าเอ็กไปฮะ
เดินกันยากครับตรงนี้ พี ซี พยายามจะเล่นแล้วตกโตกลับแล้วแอคแท็กออราวก็อยากจะเข้าวงอีโวก็เหลืออีกไม่กี่คนตอนนี้เดลต้าเอ็กจบที่สี่โดยหอยสังขโมยไปแล้ว
แล้วจบไปหมดแล้วสำหรับจบอันดับที่สี่ตอนนี้สามทีมครับผมแล้วเราอีโวจบอันดับสามครับ
มาน็อกดาวน์ตรงนี้ยิงใส่ครับไอซีใส่หอยสังไปอีโวจบที่สาม
พีซี หรือทางด้านของ เอแล้วจะเป็นพี
ไล่เข้ามาต่อเสื้อเหลืองสองทีมสุดท้ายจะเป็นพีซีที่กำลังจะคว้าบูย่าแล้วไล่มาตรงนี้ปิดสกอร์ครับตามเข้ามาซ้ำซ้ำปิดไปมีส่วนขึ้นมาแล้ว
ซีที่ภาษีดีกว่าหรือเปล่าครับเหลือคนเยอะกว่าครับ พีซีตอนนี้หวานเจี๊ยบแล้วก็น่าจะจบไม่ยากครับผมแล้วโดนเทรดคืนแล้วไม่ไหวจบ
จบแล้ว
ไม่ไหว
ครับผมนะพีซี
จบแล้ว
ครับเป็นพี
แชมป์ครับ
ซี บูย่าในเกมนี้ครับ
ยังดีที่ไม่ใช่ เอ แชมป์ครับไม่งั้นเราอาจจะโดนแซงเยอะฮะ
โอ้โหผมแบบ ลุ้นจริงๆครับเมื่อกี้ผมว่าเป็นทางด้านของ
เป็นแชมป์ของพี ซี eSport ครับ
พี ซี กลายว่า
ตารางคะแนนมาโอ้โหเรียบร้อยคุณผู้ชมครับแต่เรายังถือว่าอยู่ในพื้นที่โอเคอยู่ครับผมอันดับที่หนึ่งครับผมนะ Attack All Round สี่สิบเก้าคะแนนครับผมนะมีหนึ่ง Booyah ครับอันดับที่สองเป็น CGGG ครับผมนะล่วงจากอันดับหนึ่งมาอันดับที่สองครับผมนะห่างแค่สี่คะแนนยังมีโอกาสครับผมนะเท่ากับโอ้โหคะแนนเราเท่ากับ e-vote ด้วยครับผมนะ e-vote อันดับสามที่สี่สิบห้าคะแนนครับผมนะอันดับที่สี่เป็น พี ซี พี ซี สี่สิบสี่คะแนนครับผมนะอันดับที่ห้าเป็น เจ แอล eSport สามสิบเก้าคะแนนครับ